โอเค record นะครับนะเรียบร้อย เป็นตัวอย่างเป็นแบบฝึกหัดนะครับ เป็นแบบฝึกหัดท้ายบทข้อ ยี่สิบเก้า นะครับ CH สามสิบสาม P ยี่สิบเก้า นะครับ โจทย์บอกว่าวงจรไฟฟ้า อาร์ แอล ซี นะครับ ประกอบด้วยตัวต้านทาน หนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ โอห์มครับ ตัวเก็บประจุ ยี่สิบเอ็ด ไมโครฟารัด แล้วก็ตัวเหนี่ยวนำนะครับ สี่ร้อยหกสิบ มิลลิเฮนรี่นะครับ ต่ออนุกรมกับแหล่งจ่ายไฟนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ หกสิบ เฮิรตซ์ จงหาว่านะครับ มุมเฟสระหว่างกระแสและความต่างศักย์ที่ใส่เข้าไปมีค่า เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ข้อ B อะไรถึงค่าสูงสุดเร็วกว่ากัน อันนี้เนาะ ข้อ A ก่อนให้หามุมเฟสนะครับ มุมเฟสคืออะไรนะครับ ก็วาดรูป เพื่อให้มัน ภาพว่ามุมเฟสคือตรงนี้ วาดสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ เก้าสิบ องศา ตรงนี้ก็คืออะไร R ตรงนี้ก็คือ เอ็กซ์ แอล นะครับ ลบ เอ็กซ์ ซี ตรงนี้คือมุมเฟสไฟ ตรงนี้ก็คือ impedance Z นะครับ ครับ A A บอกว่าอะไรเพราะ A มุมเฟสครับ มุมเฟสมีค่าเท่าไหร่ ก็จะได้ tan นะครับ tan phi เท่ากับ เอ็กซ์ แอล นะครับ ลบ เอ็กซ์ ซี หารด้วย R มุมไฟก็เท่ากับนะครับ arc tan เอ็กซ์ แอล ลบ เอ็กซ์ ซี ส่วนด้วย R เอ็กซ์ แอล คืออะไรล่ะ ก็ไปหา เอ็กซ์ แอล ก็คือ R โอเมก้า L นะครับ เท่ากับ โอเมก้า L เท่ากับ สอง พาย F L นะครับ นี่ก็เท่ากับ สอง พาย ความถี่บอกมา หกสิบ เฮิรตซ์ L ก็ สี่ร้อยหกสิบ นะครับ มิลลิก็คูณ สิบกำลังลบสาม เฮนรี่ ก็จะได้ เอ็กซ์ แอล ออกมา เอ็กซ์ แอล เท่าไหร่ หนึ่งเจ็ดสาม นะครับ จุดสี่สอง โอห์ม ต่อไปก็จะหา เอ็กซ์ ซี นะครับ เท่ากับ หนึ่ง ส่วน โอเมก้า C นะครับ เท่ากับ หนึ่ง ส่วนด้วยโอเมก้าคือสองพาย สองพาย F C นะครับ โอเค แล้วก็แทนค่าลงไป นะ ก็จะได้ เอ็กซ์ ซี นะครับ ออกมาเท่ากับ อันนี้ขอละ นะลองไปกดเครื่องคิดเลขดูนะครับ หนึ่งสองหก จุดสามหนึ่ง โอห์ม โอเค เสร็จแล้วแทนค่าลงไปในสมการทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะได้ arc tan เอ็กซ์ แอล ก็คือ หนึ่ง สาม หนึ่งเจ็ดสาม นะครับ จุดสี่สอง ลบ เอ็กซ์ ซี ก็ หนึ่งสองหกจุดสามหนึ่ง นะครับ ไม่พอก็ย้ายอันนี้นะ หนึ่งให้นะ สอง จุดสามหนึ่ง ก็หารด้วย R นะครับ R จะตกมา หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบโอห์มนะครับ ท้ายจะได้มุมไฟออกมาเท่ากับ สิบเจ็ด จุด สี่สาม นะครับ องศา นี้ ก็มุมมุม ข้อ B เลยนะครับ อะไรถึงค่าสูงสุดเร็วกว่ากันกระแสหรือศักย์ไฟฟ้านะครับ ก็จะเห็นว่า ค่า มุมไฟเป็นบวกนะ มุมไฟเป็นบวก ครับ วาดรูป ดีกว่านะครับ ไม่เห็น ถ้าเราจะ วิเคราะห์ข้อ B นะครับ โอเค เราจะวาดรูปแบบนี้ นี้เราวิเคราะห์ นะครับ วิเคราะห์เราก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็เป็น กระแส เป็น I max นะครับ แล้วก็มี ความต่างศักย์ไว้ตรงนี้ ตรงนี้ เป็นอะไรล่ะ วี อาร์ นะครับ Delta วี อาร์ สมมติ ว่ากระแสกับความต่างศักย์ ที่ค่อมตัว R เนี่ยมันมีค่ามีเฟสเดียวกันนะครับ มีเฟสเดียวกัน โอเค เสร็จแล้วเราก็วิเคราะห์ ความต่างศักย์ของวงจรนะครับ ตรงนี้เป็น delta V max ส่วนความสูงตรงนี้นะครับ ก็คือ delta วี แอล นะครับลบ delta วี ซี นะครับ มุมนี้ก็คือมุมเฟส ซึ่งเราคำนวณได้มุมเฟสไฟก็คือ สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ดจุดสี่สาม องศา จากรูปก็จะเห็นว่ามุมเฟสของความต่างศักย์นะครับนำนะครับกระแสอยู่ สิบเจ็ดจุดสี่สาม องศา นี้นะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยก็ stop record.